ายมือแล้วบอนุ่นก็เลยบอกเอามา
แต่ว่าขอ
นะครับ
ต้องเช็คให้ดี ถ้าช่วงไหนมัน
นี่หัวหน้ามาแล้วนะครับ
ก็อดทนเช็คแล้วก็ช่วงหลัง
คืนนี้มีไลฟ์สดน่าจะเป็นเพจของหัวหน้าบอยครับไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิงนะครับได้ชมฟรีนะครับเอเย็นซิมาไลวันที่8นะครับแม่วันที่8น่าจะอยู่ที่เมืองขอนแก่น
เราไม่ได้นอน
ครับเดี๋ยววันนั้นไลไปไลเบิงคิวงานใหม่ก่อนสวัสดีแม่เจนจีราครับ เอาแม่สมภูครับขนมจีนกินบ่อยๆก็ไม่ดีท้องอืดนะครับแม่นครับ
ก็จะทำให้เราเหนื่อยง่ายมันไม่สบาย
ทีมงานเท่ากับศีสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ นะครับ
สบายเช็ค
สู้ๆจ้าบ่อนนกำลังใจครับ
มันเอียงมันบนแนว
มีออกไปสังกะสีนี่
มันก็บริเวณแล้วอะไรที่มัน
มาเอาอุดรเด้อครับบุญแม่บุญศิลป์เพิ่นว่าเดือนนี้
หมายความว่ารายได้ของเรา ตอนนี้ลอง
มีอยู่ที่
เข้ากับพยายาม
อำเภออย่างเนาะมีอยู่หนึ่งงานครับสวัสดีบาวโนนแม่เลื่อนแดนสาสวัสดีแม่สังวานแม่มณีคนสารคาม8อยู่หนองคายโอ้เมียนอยู่ครับวันที่8งานฟรีพร้อมนะครับที่หนองคายนะครับ ซอแอนมีงาน3งาน5โมงครับบาวนนท์นะครับวันนี้มีซอด้วยนะครับสวัสดีแม่ครับแม่พยอมชัยชาดา
เราไม่ได้
สู้ๆบาวนนท์นะครับ
หน้าการกินของเรามันเสี่ยงหลายอย่าง
ค่าใส่ใจการ
และโรคระบาด
จก ต่างๆจกเรื่องขั้วเรื่องหัวหน้าซื้ออยู่ซื้อกินนะครับก็จะเป็นทางเบานนท์เป็นคนจกแล้วก็ส่งสรุปยอดบัญชีในแต่ละวันขึ้นหัวหน้าในมือเสาว่าเงินเหลือเท่าใด
การเมืองสำคัญเลย ว่าโพสต์ว่า
มายังให้ 6,000 บาท
เขาจะเป็นอะไร พยายาม
แต่ละมือเหลือเท่าใดก็ส่งคืนเราคืนขึ้นหัวหน้าว่าซื้ออะไรไปบ้างนะครับมีรายละเอียดนะชี้แจงไปว่าซื้ออย่าง นะครับหัวหน้าก็เสียเงินสำรองไว้ให้
เราใช้
นี่คือวิถีชีวิตของครัวใจเกินร้อยครับสวัสดีแม่สังวานนะครับ หัวหน้าเดินทางมาฮอดแล้ว
บางคนเนี่ย
งานทุ่งอุดรแม่นครับวันที่9ครับแม่เป็นงานเก็บบัตรพร้อมงานทุ่งศรีเมืองอุดรนะบ้านน้นก็ไปเด้พยายามผมพยายามคอยพร้อม แม่มีอุดร แม่มีอุดรบอสมาแล้วนะครับ เหนื่อยบอบาโนนสู้ๆจ้า12อยู่ปราจีนเจอกันสวัสดีแม่ลำพาครับ8อยู่ที่จังหวัดพระธาตุบางที่วัดพระธาตุบางพวนโอ้เคยไปรับแล้วปีกายนี้เนาะ นะครับพี่น้องฟังคุณหลายหลายนะเตรียมพร้อมนะครับ
ก็แล้วแต่เพราะว่าเขาอยู่ในรถ เก่งได้กันบอกตลอดว่าถอดรองเท้ามาลองหากระต่ายกล่องเก็บร่วมกันเรื่องคุณมันจะไม่ได้เข้าไป ว่าในบริเวณเข้ารับจะไม่เงี้ยวได้เนี่ยเขาไปเหยียบ แต่เขาถอดเขายางเท้าเปล่าคุณมันจะไม่ได้เข้าไปในรถบัส เสื้อผ้าที่มันเปียก เสื้อผ้าที่มันเปียกแล้วไปหอยทั้งรถเพราะว่าอย่างมันจะเป็นกลิ่นอับมันจะทำให้อากาศไม่ถ่ายเทแล้วมันก็จะสะสมเชื้อโรคมันก็ทำให้เราป่วยง่าย
สวัสดีแม่เยารักเรืองครับ
วางแผนดีว่าจะซักผ้าเวลาไหน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเดินทางยังไง
สู้ๆครับ แม่พิษเสน่หาเพิ่นว่า
แล้วเขาต้องวางแผนมาเฮ็ดจังไดก็ได้
บ่นนสู้มา8 ปีแล้ว
ที่การเอาข่าวไปทั้งรถ เราน่าจะจัดการตรงนี้ได้ นะครับ เขาเพียงแค่นี้
ได้ยังกินนี่แม่ครัว
หลังเวทีให้เตรียมรถ
น้ำมันเหลือบ่
ยา
ไปปาดหมูมาทอดอ้วน
ของแล้วก็หยุดเหล้า ใครที่ มันหยุดไม่ได้เลยอย่างเช่นเค้กก็ลดลง ค่อยๆลดลงเด้อล่ะความคิดความหัวใจของ
แล้ววันวัน
แม่เขาไว้
สู้ๆบ่าวนนท์คนเก่งสู้แล้วรวยไปด้วยกันกับบอสแมนครับ
ค่อยๆลง เข้าใจ บางคน
ติดตามตลอดเลยจ้าสวัสดีแม่สีนามขันครับบ่าวนนท์ฝนตกบอ
มา เป็นแอลกอฮอล์แต่ว่า กินไปหน่อย
เชียงใหม่ฝนตกบ่ตกครับแม่ แต่เมื่อคืนนี่อยู่สีขอ